เรื่องของกรุงศรีอยุธยากัน กับฉากแต่งงานในสมัยโบราณ ซึ่งเป็นฉากสำคัญฉากใหญ่ในละครบางระจัน ได้ข่าวมาว่าเป็นงานแต่งงานที่ครึกครื้นที่สุดในสามโลกเลยล่ะค่ะ
เป็นละครที่มีแต่ความซูเปอร์อัดแน่นจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นจำนวนนักแสดงฟอร์มและฉากสำหรับเรื่องบางระจันซึ่งล่าสุดก็ได้ซูเปอร์ฟินฮาและมันกับอีกฉากใหญ่ที่รวบรวมตัวพระนางอย่างครบแก๊งไม่ว่าจะเป็นเต้ยพงศกรวาวานิชารีปั้นจั่นปางกันนรานโบสาวิตรีเพ็ชรกฤษและคู่รักต้องห้ามอย่างนุ่นศิลพันธ์และอาร์ท พศุฒซึ่งฉากนี้เป็นฉากแต่งงานของทั้งคู่บ่าวสาวโดยมีปั้นจั่นและเพ็ชรมาขอขมาคุณแม่ของปรางและโบพร้อมจัดขบวนแห่ขันหมากงานนี้ต้องปรบมือให้กับแก๊งฟันดำที่พลังล้นจอร้องเพลงรำวงยั่วกันอย่างเมามันไม่แคร์สื่อโดยมีหวานใจของพระเอกพ่อไก่แจ้นุ่นรมิดาสาวแซ่บที่สุดในหมู่บ้านบางระจันโชว์ลีลาสเต็ปเท้าไฟอย่างไม่เอานะเกรงใจทำเอานางเอกสาวอย่างสาววาวาทนไม่ได้ต้องขอลงจากบ้านมาแดนซ์ด้วยคนเลยค่ะ
สนุกมากซีนวันนี้แบบมันมันอ่ะจริงๆ
เมื่อกี้เห็นทนไม่ไหวลงมาลงมา
ใช่จริงๆว่าว่าต้องแบบไปขอจริงๆต้องไปส่ง
ตึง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 อ่ะเฮ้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 ตึงเฮ้เฮ้เฮ้
ทำไมถึงฟันดำอะครับ เพราะว่าอะไรครับสกปรกเนี่ยเหรอ
ปากกินดีเซลค่ะ ตัวจี๊ดค่ะตัวจี๊ด
พยาธิเหรอครับ
แถวบ้านเรียกว่า
จริงจริงค่ะเป็นสวยที่สุดในหมู่บ้านค่ะ
เอามาแล้วเว้ย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวท่าเต้นท่าเต้นนี่คือส่วนตัวไปหน่อยนะส่วนตัวไปหน่อยนะ
ท่าเต้นดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้
เขาเรียกว่าช่วยกันทำมาหากิน